หนองบุญมากเมืองบุญหลวงพ่อคูณอุปถมัมภ์มามล้ำปราสาทหินถิ่นเพื่องฟ้างามตาจำุราน้ำพึ่งป่าขนุนหนาเนื้อดีสายพันธ์ดีมันสัมปะหลังทุเรียนดังหนองบุญมากครับสวัสดีครับผมนายสานิตศรีทวีนายอำเภอหนองบุญมากพร้อมด้วยท่านสอจอสมบัติศีจันลัดนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด นครราชสีม,มาเขตอำเภอหนองคุณมากครับเราสองคนวันนี้จะมาเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชและก็ทั่วประเทศรวมถึงพี่น้องจากทางประเทศที่ได้รับชมในการที่จะมา,าร่วมงานในช่วงของเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นงานประจําปีของอำเภอหนองคุณมากนั่นก็คืองานเครื่องฟ้างามและของดีอําเภอหนองคุณมากนะครับในการจัดงานครั้งนี้เราได้เนรมิตนะครับสวนเครื่องฟ้า ที่อยู่บริเวณถนนหมายเลข24ทั้งสองฟังนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ40สวนด้วยกันนะครับเราจะนําสวนทั้งหมดนี้ไปเนรมิตท,ที่หน้าที่ว่าการอาเภอหนองบุญมากในการจัดงานครั้งนี้ครับเราจะเห็นว่าทางด้านหลังของผมเนี่ยจะมีรูปแบบของเพื่องฟ้าหลากหลายรูปแบบด้วยกันทั้งหมดที่เห็นนี้จะไปวางไว้ที่ตรงนั้นทั้งหมดครับและในการจัดงานประจําปีงานเพื่องฟ้าครั้งนี้นะครับ เราได้มีการจัดกิจกรรมไว้เจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกันนะครับซึ่งกิจกรรมในการจัดงานครั้งนี้ก็ประกอบไปด้วยการประกวดนะครับที่ดาเพื่องฟ้าเป็นครั้งแรกของอำเภอนองันมากที่มีการประกวดที่ดาเพื่องฟ้านะครับมีกิจกรรมในเรื่องของการประกวดสวนเพื่องฟ้าที่อยู่บริเวณหน้าสวนถนนหมายเลขยี่สี่อีกนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลที่มีการจัดงานนั้นสวนทุกสวนที่อยู่บริเวณถนนหมายเลขยี่บสี่เนี่ย จะมีความสวยงามตลอดเส้นทางครับนอกจากนี้ยังมีการประกวดเครื่องฟ้าหลากหลายชนิดที่เขาดัดออกมาแล้วนะครับเป็นทั้งเป็นซีหรือว่าเป็นรูปแบบต่างๆเนี่ยไปทําการประกวดแล้วก็ยกเครื่องฟ้าที่ได้รับรางวัลเนี่ยไปแสดงที่หน้าที่ว่าการอาเภอด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับสําคัญมากเลยนะครับเรายังมีการเดินแบบนะครับเนรมิตสวนที่อยู่หน้าที่ว่าการอาเภอเนี่ย เป็นแคดบล์อกสำหรับการเดินแบบซึ่งจะมีทั้งแสงสีเสียงมีเครื่องฟ้าที่ประกอบระดับไปด้วยแสงสีอย่างสวยงามนะครับเป็นที่เดียวและครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการจัดเดินแบบท่ามกลางสวนเครื่องฟ้าครับยังมีกิจกรรมเรื่องของการประกวดการแข่งขันดำสต้มดำลีลานะครับในนอกจากนี้นะครับเราได้นำสินค้าโอท็อปนะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองบุญมากทั้งหมด รวมไปถึงของดีที่เป็นอาหารการกินซึ่งเราจะคัดเลือกจากทุกตำบลตั้งข้าวแห่งเนี่ยนะครับมาประจําอยู่ในสวนเฟื่องฟ้าจัดลานสําหรับให้คนมานั่งสําหรับรับประทานอาหารนะครับได้ตลอดเจ0 0ตามการสวนเฟื่องฟ้านะครับและที่สําคัญก็คือเรามีการกิจกรรมการแสดงคอนเสิร์ตรวมไปถึงคอนเสิร์ตท,ที่มาจากน้องๆเด็กนักเรียนนะครับที่อยู่ในพื้นที่มาทําการแสดง ไอ้พวกเราได้รับชมร,รับฟังตลอดงานด้วยนะครับอําเภอหนมุนมากมีของดีที่เป็นสัญลักษณ์ของอําเภอหนมุนมากเราน่้ก็คือเฟื่องฟ้านะครับซึ <Hey. S 2> ่งเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่พวกเราสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนอําเภอวนมุลมากแล้วขณะนี้นะครับมีการส่งออกอย่างมากมายนะครับทำให้ชื่อเสียงของชาวอําเภอหนมุนมากนี่ดังไปทั่วทั้งในประเทศและต่างประเทศจากการที่เขียน เฟื่อง้าเราที่สวยขึ้นมีการพัฒนาปรับปรุงดัดแปลงนะครับต่อเติมให้มีสัญลักษณ์ให้มีเอกลักษณ์นะครับที่สวยงามเพราะนั้นร้านค้าผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวส่วนสวนราชการต่างๆนะครับหรือโรงแรมต่างๆที่จะเอาไปประดับตกแต่งปีนี้นะครับขอเชิญชวนมาชมมาดูนะครับท่านจะเห็นของดีว่าปีนี้จะไม่เหมือนเดิม <ใน S 1> ปีนี้นะจะมีสิ่งที่แปลกใหม่ขึ้นมาจากการพัฒนายกระดับการปรับ เปียนรูปแบบของต้นฟ้าเราให้มีเอกลักษณ์มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานวันต้นฟ้างามของดีของเมือน้มากเราด้วยครับแล้วพบกันครับในวันที่13ถึง19พฤศจิกายน2 5ัน,นร้บ,บนี้ครับ